สวัสดีครับอู่สาโรจน์นะครับขอพ่นสีดามกระบะดามคัสซีนะครับเดี๋ยวผมพามาดูงานแก้กระบะนะครับเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟังก่อนนะครับลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าของทางอู่นะครับลูกค้าเก่าเลยดามกระบะวีโก้ไปเก้าปีเนี่ยไม่เคยได้กลับมาแก้เลยนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่อู่เข้ามาหลายครั้งสามครั้งก็คือไม่มีคิวให้เลยเพราะว่างานดามเนี่ยยาวเหยียดเลยนะครับ แล้วก็แทบจะไม่มีที่ว่างให้จอดรถเลยเพราะว่าทำดึกกันทุกวันนะครับ แกก็เข้ามา สองสาม รอบแล้วนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่คอกใส่อะไรเลย ก็ไม่มีคิวให้แกแกก็เลยไปทำที่อื่นนะครับ คราวนี้ไปทำที่อื่นเสร็จแล้วเนี่ย ไม่จบสักอย่างเลยนะครับพูดไป รวมไปถึงการทำ คอกแล้วก็เพลานะครับแล้วก็ดามกระบะด้วย กระบะเนี่ยไปดามจากที่อื่นมาเขาบอกใส่ไปเลยห้าตันเขารับประกันนะครับ ก็คือไปแก้มาสองรอบแล้ว ก็คิดเงินกับลูกค้าทุกครั้งที่เข้าไปแก้นะครับ พอรอบสามเนี่ยก็ปัดไม่รับผิดชอบให้ลูกค้านะครับอันนี้คือแก้ก็คือทำไปเรื่อยนะครับเห็นไหมสูงไปเชื่อมติดกับคอกแล้วกับคอกเลยนะครับเนี่ยไม่จบ รวมไปถึงการทำเพลาด้วยนะครับเพลาเนี่ย ไปทำให้เขาเสร็จปุ๊บเนี่ย ล้อโผล่ข้างหนึ่ง แล้วผมถามว่าลูกค้าเนี่ยทำไมถึงไม่ให้เขาแก้ก็คือเขาแก้เนี่ยยังไงก็ไม่จบนะครับก็คือล้อโผล่ข้างหนึ่งลูกค้าก็เลยไปบอกว่าทำอย่างเงี้ย แล้วมันจะต่อภาษีได้ยังไง ทางก็เลยบอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแหละ คือลูกค้าเนี่ย ก็คือแบบว่าตัดสินใจว่าไม่เข้าไปแล้ว ก็เลยไปทำให้ไปแก้ที่อื่นนะครับ ผมก็เลยบอกว่าที่จริงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่มีคิวให้แกนะครับก็สงสารลูกค้านะครับเคสนี้จริงๆนะครับเพราะว่าไปทำมาเนี่ย แล้วก็ไม่จบนะครับ ก็เลยมาปรึกษาทางอู่เนี่ยว่าจะทำอะไรยังไงตอนแรกเลยเราจะแก้เฉพาะด้านบนแก้เฉพาะจุดก็คือทำเฉพาะด้านหน้าแต่พอมาดูจริงๆเนี่ย มันต้องแก้ ด้านล่างด้วยบางจุดนะครับรวมไปถึงข้างบนด้วยข้างบนเนี่ยได้ทำใหม่หมดเลยเพราะที่เขาทำมาเนี่ยมันไม่ ตรงจุดนะครับ ของเก่าเนี่ยก็ล้อออกบางส่วนก็คือผมยัง ไม่ได้เอาสกัดไปสับหรือว่าจะไปเจียเลยแค่หักเนี่ยก็หักแล้วลูกค้าบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะไปบรรทุกอะไรยังไงได้นะครับเพราะไอ้ตรงนี้มันตรงตำแหน่งไงผมก็เลยต้องเอาออก อันนี้คือแก้มาสองรอบนะครับก็คือไม่จบครั้งที่สามเนี่ยแกก็เลยไม่เข้าไปของเก่าเนี่ย ผมก็เอาออกหมดเลย ที่จริงจะเลาะออกหมดทั้งหมดมันก็ไม่ไหวนะครับก็เลยเอาเฉพาะบางส่วนที่เลาะได้เลาะออกนะครับ พอตำแหน่งที่เขาวางมาเนี่ยไม่ตรงสักจุดเลยเสาเนี่ยก็ไปวางอีกที่หนึ่งตัวคานเนี่ย ก็ไปวางอีกที่หนึ่งเพราะว่าในการรับตำแหน่งเนี่ย มันไม่ได้นะครับตอนแรกจะแก้ให้ลูกค้าเฉพาะบางจุดเนี่ยแต่ลูกค้าได้มาปรึกษาเนี่ยลูกค้าเนี่ยผมพูดตรงๆนะลูกค้าเนี่ยมีความรู้เพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่ทำจากที่อู่ไปเนี่ยเก้าปีเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยตั้งแต่วีโก้รุ่นเก่าแล้วแต่พอลูกค้าบอกว่าถ้ารู้ว่าจะทำตัวยูแล้วก็ทำแบบนี้ให้ผมเนี่ยเขาบอกเขาไม่เอานะครับตอนนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยไปทางอู่เนี่ย บอกว่าทำให้เขาจบบรรทุกเลยห้าตัน ขอดู รูปแบบการดามเนี่ยเขาก็ไม่ส่งให้ผมดูหมายถึงว่าลูกค้าพูดให้ฟังว่าส่งในไลน์ส่วนตัวนะครับ อันนี้เราก็เข้าใจ ที่เขาทำ เป็นอะไรยังไงนะครับเขาปรึกษาเนี่ยก็คือที่เขาวางตำแหน่งเนี่ย ไม่ตรงกับคานตัวด้านล่าง แล้วเชื่อมข้างบนเนี่ย แทบจะเป็นตารางมัดเลยครับเอาไม่อยู่เลย ก็เข้าใจในส่วน นี่คือเราแก้ให้ใหม่นะครับก็คือตัวนาวาร่าเนี่ยจะทำยากกว่าทุกรุ่นเลยนะครับเพราะว่าคานของนาวาร่าเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับแต่คานแรก คานสุดท้ายเนี่ยไม่เหมือนกันสักคาน และการที่จะทำให้มัน รับน้ำหนักเนี่ยต้องทำให้เข้ารูปนะครับ นี่คือของของเก่าเขานะครับเขาเชื่อมจนแบบว่า ติดติดกัน ชั้นแรกก่อนแล้วก็เอาเหล็กทับเชื่อมกันอีกชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ เราระวังที่สุดเพราะว่ามันจะช้ำแล้วก็มันจะเสียของลูกค้าถ้าเราเอามือล้วงไปทางด้านหลังเสาเนี่ยกก็คือไม่ถึงหัวเสาสักอันเลยอันนี้คือเชื่อม เป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เชื่อมตามพื้นตามขอบอะไรแตกแล้วก็ฉีกหมดเลยนะครับ ตอนแรกจะแก้ให้แค่เฉพาะด้านหน้า แต่ก็เลยบอกลูกค้าว่าถ้าตัวคานไหนมันเลาะไม่ไหวเนี่ยก็ทำเสริมต่อแต่ว่าลูกค้าอยากให้เอาออกหมดเลย เพราะว่าเคยทำเห็นงานจากที่อู่ไปแล้วนะครับเขาบอกว่าที่เนี่ยทำเนียนซ่อนรูปได้เลยแต่พอมาเจอเล็บ ไปทำพอได้วิ่งงานนะครับก็เขาแกก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะครับปกติทำเนี่ยก็ต้องต้องจบไปเลยใช่ไหมครับอันนี้ยัง ไม่ทำเลยแต่ว่าไปโฆษณาแล้วลูกค้าก็เลยไปทำ แล้วพอใส่ข้อเข้าไปเนี่ย มันบรรทุกไม่ได้ไอตัวฉากเนี่ยมันจะไปถึงหัวเก๋งอยู่แล้วนะครับก็คือบรรทุกไม่ได้เลยบรรทุกอะไรไม่ได้เลยบรรทุกไปก็ติดหัวเก๋งจนหัวเก๋งยุบเลยนะครับ ตอนแรกที่เขาทำมาเนี่ยจะน็อตจะโผล่ขึ้นด้านบนใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ทำให้มีเกลียวอยู่ด้านล่างเลยอันนี้คือต้องไปตัดฉากด้านหน้าออกอันนี้คือไปทำใส่ที่หลังนะครับที่จริงตัวรถแคปเนี่ยทำนี้ถูกต้องแล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่าไปทำเนี่ย คนทำแต่ที่แรกเนี่ยไม่ดูว่ามันติดหัวเก๋งไงก็คือไอตัวฉากเนี่ยไปเบียดกับหัวเก๋งรวมถึงคอก เอ่อฉากคอกด้วยครับเนี่ยเราพอเราตัดออกเสร็จปุ๊บมันจะว่างมันจะสามารถเอานิ้วสอดเข้าไปได้เลยแบบเนี้ยเวลาบรรทุกอะไรมันก็จะไม่เขกหัวเก๋งแล้ว ก็แก้ให้ใหม่หมดเลยรวมถึงฉากด้านบนด้วยนะครับ ก็จะมีเกลียวอยู่ด้านล่าง อันนี้คือแทงยาวสุดหัวเสาเลยลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ลูกค้าเข้ามาปรึกษาแล้วก็ทำเฉพาะบางจุดได้เลยนะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเสียเงินเพิ่มหรือว่า เสียยับเสียย่อยนะครับ คือทำครั้งเดียวเนี่ยคือจบไปเลยนะครับ ลูกค้าก็เข้าใจอยู่ลูกค้าพูดให้ฟังว่า ทำจากที่อู่ไปเนี่ยเก้าปีไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบรรทุกมีปัญหาเกี่ยวกับการดามกระบะเนี่ย ลูกค้าจะรู้อยู่แล้วนะครับ อู่สาโรจน์เนี่ยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการดามที่นี่ไปเข้ามาได้เลย แต่ที่สงสารเนี่ยคือ ลูกค้าบางคนเนี่ยไม่รู้ แล้วไปดามที่อื่นมาเนี่ยไม่จบ แล้วเคสเนี่ยไม่ใช่ว่า เงินพันนะครับ ลูกค้าเสียเงินเป็นแสนนะครับ แสนกว่าแล้วไม่จบตั้งแต่ทำคอกทำเพลาแล้วก็ดามกระบะ ก็คือเขาบอกว่าจบที่นี่ที่เดียวทำเลยจบห้าตันได้สบาย แต่พอเข้าไปให้แก้ ก็แก้ไปเรื่อยเชื่อมไปเรื่อยอย่างเงี้ยลูกค้าบอกว่าไม่จบหรอกเลยไม่เข้าไปเลยอย่างงี้นะครับ โอ้ถ้าเป็นลูกค้าคนอื่นเนี่ย ต้องมีประจานบ้างนะครับ แต่ว่าผมว่าคุณโชคดีมากนะครับ เจอลูกค้าแบบเนี้ย ไม่เป็นไรครับยังไงก็แก้ไปนะครับ ลูกค้าก็มาแก้เพลาแก้ดามกระบะนะครับ ก็มาที่นี่เลยครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำช่วงล่าง แล้วก็ลูกค้าก็บอกอยู่ว่าไปแก้เพลาแล้วก็ แก้ที่เขาทำมาใหม่ทั้งหมดเลย แล้วว่ามาดามกระบะเนี่ย ก็มาแก้ที่อู่สาโรจน์นะครับ ว่าคันเก่าแกก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า อยู่จนถึงตอนเนี้ยเจ็ดสิบกว่าปีแล้วยังไม่เป็นไรเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาใช้บริการอู่สาโรจน์นะครับ แล้วก็ท่านอื่นที่กำลังสนใจงานดามกระบะไม่อยากเสียยับเสียย่อยนะครับ ก็เข้ามาปรึกษาก่อนได้ ถึงเข้ามาที่อู่ก็ไม่ให้ช่างดูให้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกจังหวัดเลยนะครับ ที่มาใช้บริการขอบคุณมากๆครับ